สุพรรณบุรีเกมในวันนี้ครับผ่านครึ่งทางของการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยในวันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้นไป สิบเจ็ด เหรียญทองครับไฮไลท์ที่สำคัญก็อยู่ที่การแข่งขันว่ายน้ำของเงือกอุ้มณัฐานันท์จันทร์กระจ่างครับในการจะเป็นราชินีเจ้าสระได้อีกหนึ่งสมัยหรือไม่ครับและนอกจากนี้ยังมีไฮไลท์การแข่งขันกีฬาชนิดอื่นๆครับที่สามารถติดตามได้ในไฮไลท์การแข่งขันในช่วงนี้กันครับ มาเริ่มที่การแข่งขันว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำภายในโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับวันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น หก เหรียญทองโดยไฮไลท์การแข่งขันอยู่ที่ประเภทฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศที่มีเงือกอุ้มณัฐฐานันจันทร์กระจ่างจากชลบุรีลงทำการแข่งขัน ปรากฏว่าเป็นไปตามคาดเงือกอุ้มมาเร่งเครื่องว่ายแบบม้วนเดียวจบและแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา ห้าสิบหกจุดหกหก วินาที ส่วนอันดับที่สองเป็นของเบญจพรศรีพนมธรจากเจ้าภาพสุพรรณบุรีที่ว่ายแตะขอบสระด้วยเวลา ห้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด วินาทีขณะที่เหรียญทองแดงตกเป็นของเจนจิราศรีสะอาดจากสุพรรณบุรีเช่นเดียวกันที่ว่ายเข้ามาทำเวลาไปทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า วินาที นอกจากนี้เงือกอุ้มยังสามารถคว้าเหรียญทองจากท่ากรรเชียง หนึ่งร้อย เมตรหญิงด้วยเวลา หนึ่งนาที สี่จุดสองเก้า วินาทีส่งผลให้ตอนนี้เงือกอุ้มคว้าไปแล้ว เจ็ด เหรียญทอง ด้านฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรชายเหรียญทองเป็นของชลวัฒน์โพด้วงจากกรุงเทพมหานครที่ว่ายแตะขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก วินาทีทำลายสถิติเดิมของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของกิตเมธคำลือจากแพร่ที่ว่ายแตะขอบสระด้วยเวลา ห้าสิบสองจุดสองศูนย์ วินาที ขณะที่เหรียญทองแดงตกเป็นของสาริศทิวงศ์จากอุบลราชธานีที่ว่ายทำเวลาไปทั้งสิ้น ห้าสิบสองจุดสองสี่ วินาที มาต่อที่ยกน้ำหนักที่โรงเรียนกาญสูตรศึกษารายที่วันนี้มีการชิงชัยกัน เก้า เหรียญทอง โดยไฮไลท์อยู่ที่รุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมหญิงรอบชิงชนะเลิศจอมพลังสาวจากเจ้าภาพชินกภูลทรัพย์สกุล เจ้าของเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อยกในท่า snatch ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ท่า clean and jerk หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม ส่วนสถิติรวมเป็น สองร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม ทำลายสถิติของตัวเองที่ทำไว้ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ขอนแก่นเกม ทำให้คว้าเหรียญทองไปครองให้กับเจ้าภาพได้อีกหนึ่งเหรียญทอง ด้านการแข่งขันเรือพายที่บึงบ้านโพที่วันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบสี่ เหรียญทองโดยไฮไลท์อยู่ที่ในประเภทเรือกรรเชียงบุคคลหญิงระยะ ห้าร้อย เมตร รอบชิงชนะเลิศ พุทธรักษานีกีนักกีฬาเรือพายทีมชาติไทยดีกรี qualify โอลิมปิกเกม สาม สมัยจากแม่ฮ่องสอน พายเข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง ได้ตามความคาดหมายด้วยเวลา สอง นาที แปดจุดห้าเจ็ด วินาที ส่วนอันดับที่สอง แอนนิต้ามินตาวิสกินจากชลบุรี ด้วยเวลา สอง นาที สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ วินาทีและชิสกุลนุกุลธรรมจากสมุทรปราการด้วยเวลา สอง นาที สิบแปดจุดสองหนึ่ง วินาที ขณะที่เรือคายักชายหนึ่งคนระยะ ห้าร้อย เมตรรอบชิงชนะเลิศเกษมสิทธิ์บริบูรณ์วสินเจ้าของสี่เหรียญทองเนปิดอว์เกมจากกรุงเทพมหานครพายนำแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา หนึ่งนาที ห้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า วินาที อันที่สองเป็นของกมลมณีจักรจากลำปางด้วยเวลา สองนาที หนึ่งจุดสองห้า วินาที และอันที่สามณัฐวัฒน์แหวนพรมจากสมุทรปราการด้วยเวลา สองนาที หนึ่งจุดสองแปด วินาที ส่วนวูซูยุทธลีลาที่โรงเรียนศรีประจันที่วันนี้มีการชิงชัยกันหกเหรียญทองในประเภทยุทธลีลาไทจี้ฉวนบุคคลชายรอบชิงชนะเลิศผลปรากฏว่าพิเชษถูกใจจากพะเยาออกลีลาได้อย่างพลิ้วไหวเข้าตากรรมการด้วยคะแนน เก้าจุดสามเก้า ส่งผลให้คว้าเหรียญทองไปครองส่วนเหรียญเงินเป็นของทักษิณพรหมมาเย็นจากเชียงใหม่และเหรียญทองแดงณภัทรเอี่ยมไพบูลย์พัฒน์จากเชียงใหม่ ขณะที่ประเภทยุทธลีลาพองบุคคลชายรอบชิงชนะเลิศผลปรากฏว่าสุจินดาแซ่ยางจากเจ้าภาพโชว์ลีลาได้อย่างดุดันทำคะแนนไป เก้าจุดหกแปด คะแนนส่งผลให้คว้าเหรียญทองไปครองส่วนเหรียญเงินธงชัยกันทวงศ์จากเจ้าภาพเช่นเดียวกันและเหรียญทองแดงวารุตเนตรพงศ์จากจันทบุรี การแข่งขันจักรยานถนนที่สนามเวโรโดมสนามกีฬาแห่งชาติแห่งที่สองโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับวันนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้นหนึ่งเหรียญทองโดยไฮไลท์การแข่งขันอยู่ที่ประเภท inline race ชายระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ถึง สองร้อย กิโลเมตร รอบชิงชนะเลิศที่มีกฤษดาช่างปัดตัวเต็งจากเชียงรายลงทำการแข่งขันผลปรากฏว่าเป็นไปตามความคาดหมายเมื่อกฤษดาช่างปัดนักปั่นหนุ่มจากเชียงรายปั่นเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สามชั่วโมง สิบสี่นาที สามสิบเก้า วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองส่วนเหรียญเงินตกเป็นของพงศธรวรเนตรจากชลบุรีที่ปั่นเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สามชั่วโมง สิบสี่นาที สี่สิบสาม วินาทีขณะที่เหรียญทองแดงเป็นของสรายุทธปันตันจากเชียงรายที่ปั่นทำเวลาไปทั้งสิ้น สามชั่วโมง สิบห้านาที สามสิบเจ็ด วินาที บาสเกตบอลชายนัดแรกรอบที่สองกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าซึ่งเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของสาย เอ พบกับนครราชสีมาซึ่งเข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งของสายเช่นเดียวกันกรุงเทพมหานครนำโดยชนะชนกล้าหาญเซนเตอร์ทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ประเทศเมียนมาขณะที่ทางฝั่งนครราชสีมามีวัฒนาสุทธิศิลป์ฟอร์เวิร์ดดีกรี เอ็ม วี พี Thailand Basketball League และทีมชาติไทยเริ่มควอเตอร์ที่หนึ่งทั้งสองทีมส่งผู้เล่นทีมชาติลงอย่างคับคั่งแต่เป็นกรุงเทพมหานครที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่าขึ้นนำไปก่อน ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ด ควอเตอร์ที่สองและสามทั้งสองทีมยังสู้กันได้อย่างสนุกผลัดกันทำแต้มขึ้นนำอย่างสูสีจบควอเตอร์ที่สามกรุงเทพมหานครนำเพียงแต้มเดียวเท่านั้น หกสิบต่อห้าสิบเก้า จบควอเตอร์สุดท้ายกรุงเทพมหานครเฉือนเอาชนะนครราชสีมาไปได้ แปดสิบสามต่อแปดสิบ คะแนน โดยท็อปสกอร์ในเกมนี้เป็นของวัฒนาสุทธิศิลป์จากนครราชสีมาทำไปคนเดียว ยี่สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่ทีมหญิงแข่งขันนัดแรกรอบที่สองเช่นเดียวกันเป็นการพบกันระหว่างอ่างทองกับขอนแก่น ซึ่งทีมอ่างทองนำโดยณัฐธิดาเครือทิวาอดีตเซนเตอร์ทีมชาติไทย เกมการแข่งขันเป็นไปทางฝั่งยัดห่วงสาวจากอ่างทองทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ หกสิบเจ็ดต่อห้าสิบเจ็ด คะแนน คว้าชัยชนะเกมแรกในรอบนี้ได้สำเร็จ ปิดท้ายที่การแข่งขันฟุตซอลชายที่สนามฟุตซอลภายในสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรีสำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบแรกของสายที่หนึ่งโดยไฮไลท์การแข่งขันเป็นการพบกันระหว่างสงขลาชุดสีฟ้าลงสนามมาแล้วสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งพบกับพิษณุโลกในชุดสีชมพูที่ลงสนามมาแล้วสามนัดแพ้ทั้งสามนัดตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าเกมนี้สงขลาเอาชนะได้จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที ผลปรากฏว่าเป็นไปตามคาดเมื่อสงขลาโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นไล่ถล่มเอาชนะพิษณุโลกไปได้เจ็ดต่อสามผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ มาปิดท้ายที่โปรแกรมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกมประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง เหรียญทอง เริ่มที่กีฬาสองเหรียญทอง กีฬาทางอากาศ เก้า เหรียญทอง ขี่ม้า สี่ เหรียญทอง จักรยาน หนึ่ง เหรียญทอง ตะกร้อลอดห่วง สอง เหรียญทอง เทควันโด ห้า เหรียญทอง ปัญจักสีลัต หนึ่ง เหรียญทอง เพาะกาย เก้า เหรียญทอง ยิงปืน สี่ เหรียญทอง ยิมนาสติก สอง เหรียญทอง ยูโด ห้า เหรียญทอง ว่ายน้ำ หก เหรียญทอง บูซูยุทธลีลา หก เหรียญทอง วูดบอล สอง เหรียญทอง สนุกเกอร์ หนึ่ง เหรียญทอง หมากล้อม สาม เหรียญทอง และกีฬาเอ็กซ์ตรีม สิบ เหรียญทอง สรุปเหรียญการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง สุพรรณบุรีเกม อันดับหนึ่ง สุพรรณบุรีเจ้าภาพ หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญทอง สี่สิบเก้า เหรียญเงิน ห้าสิบสี่ เหรียญทองแดง ตามด้วยอันดับสอง กรุงเทพมหานครแชมป์เก่า สี่สิบเอ็ด เหรียญทอง อันดับสาม ชลบุรี สามสิบสาม เหรียญทอง อันดับสี่ เชียงใหม่ สิบหก เหรียญทอง ครับและนี่คือไฮไลท์การแข่งขันประจำวันนี้ครับ ต้องกันติดตามกันดูว่าสุพรรณบุรีเจ้าภาพเนี่ยจะสามารถครองความเป็นเจ้าเหรียญทองได้ต่อไปหรือไม่ในการแข่งขันในช่วงท้ายที่เหลือนะครับสำหรับวันนี้ทีมงาน Siamsport นิวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ